สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เราอยู่ในซีรีส์608ซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้อาวุโสและผู้นำโดยตรงนะครับ พี่น้องครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราศรัทธาเราเชื่อนะครับ ถ้าเราเคยพัฒนาความหนักแน่นมั่นคงของชีวิต เรื่องความหนักแน่นมั่นคงนะครับพูดมา2วันแล้วนะครับถ้าพี่น้องสนใจอยากจะฟังคงจะต้องถอยหลังกลับไป 2-3 วันนะครับว่าความหนักแน่นมั่นคงนั้น ตามพจนานุกรมนั้นเป็นอย่างไรมีความหมายอย่างไรในวันนี้จะพูดถึงเรื่องของความหนักแน่นมั่นคงที่เราเคยพัฒนากันมา เราจะพบว่าเนื้อหนังของเราก็จะลำบากนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราต้องเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่าเราจะรู้สึกไม่ชอบ พี่น้องครับมีสิ่งเดียวกันที่ผู้เชื่อบอกกับเรา เรารู้กันนะครับว่าความรู้สึกเป็นยังไง มีคนบอกงี้ครับว่า ผมรู้สึกว่าไม่มีใครรักผม ฉันรู้สึกว่าไม่มีใครรักฉัน ผมรู้สึกว่าคู่ครองคู่สมรสของผมทำกับผมไม่ถูกต้อง ฉันรู้สึกว่าคู่ครองคู่สมรสของฉันทำกับฉันไม่ถูกต้อง ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยมีความสุขหรือประสบความสำเร็จในชีวิตเลย ฉัน ก็รู้สึกว่าฉันไม่เคยมีความสุขหรือประสบความสำเร็จในชีวิตของฉันเลย ฉันรู้สึกฉันรู้สึกฉันรู้สึก ฉันไม่รู้สึกฉันไม่รู้สึกฉันไม่รู้สึก แล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆพี่น้องครับ มันดูเหมือนว่าตลอดเวลาเราอยู่กับการรู้สึกและไม่รู้สึก รู้สึกดี รู้สึกชอบ รู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่ชอบ ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะครับ อย่าเป็นคริสเตียนเจ้าอารมณ์ แทนที่เราจะกังวลหรือใส่ใจกับสิ่งที่เรารู้สึก เราจะต้องจดจ่อใส่ใจอยู่กับสิ่งที่เราศรัทธา มากกว่าไม่ใช่หรือครับ พูดตรงๆนะครับ ว่า เราเนี่ยนะครับจะไม่ได้มีความรู้สึกว่า เรา มีการเจิม ตลอดเวลา แต่เราเชื่ออย่างนั้นใช่ไหมครับ ว่าเราเชื่อว่าชีวิตของเรานั้นพระเจ้าเจิมคำว่าเจิมนั้นคือแปลว่าพระเจ้าแต่งตั้ง คำว่าเจิมนั้นก็คือการที่เรารู้สึกว่าเราประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราเปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เนี่ยครับคือ เราต้องเชื่อแบบนั้นเพราะอะไรครับเพราะเราไม่มีความรู้สึกแบบนั้นตลอดเวลา เราไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเทศนาสั่งสอน แต่เราต้องลุกขึ้นแล้วก็ทำ เราอาจจะไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะขึ้นมาเฝ้าเดี่ยวแต่เราก็ลุกขึ้นและทำ ทำไมเหรอครับเพราะว่านั่นคือความรับผิดชอบ พี่น้องครับ ท่านผู้โสครับ ทุกท่านครับเรา จะต้อง รับผิดชอบ ต่อหน้าที่การงานของเรา รับผิดชอบในฐานะที่เราเป็นผู้สูงวัย รับผิดชอบในฐานะที่เราอยู่ในวัยต่างๆของชีวิตรับผิดชอบในฐานะที่เราเป็นผู้นำ เราต้องเป็นผู้นำที่คนพึ่งพาเราได้ เราเป็นผู้นำได้ยังไงครับถ้าเราเองยังไม่เป็นคนที่ทำ บนความศรัทธา แล้วเราก็ยังทำอยู่บนความรู้สึก ทำอะไรก็ตามความรู้สึก เราต้องทำอะไรตามที่เราเชื่อเราศรัทธาไม่ใช่หรือครับ เราต้องทำอะไรตามสิ่งที่เราเชื่อว่าถูกต้อง เราต้องทำอะไรตามความศรัทธาที่เรามีต่อพระเจ้า หากเรามัวแต่รอให้รู้สึกชอบ รู้สึกอยากทำ ในสิ่งที่ถูกต้องเสียก่อนนั้น ก็คงจะไม่มีวันหรืออีกนานครับจะได้ทำอย่างนั้น ในฐานะที่เราทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้สูงวัยเราเองนั้นถูกพระเจ้าคาดหวังให้เราเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณครับ ถ้าเราจะเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณ เราก็คงไม่สามารถทำอะไรตามความรู้สึก แต่เราต้องทำบนหลักการความถูกต้องแห่งพระวจนะของพระเจ้า แน่นอนครับเราทุกคนนั้นมีเนื้อหนังมีความอ่อนแอ มีความรู้สึก ท้อแท้ใจมีความรู้สึกทางลบ เราจะต้องสามารถแยกแยะออกได้ว่าอะไรคืออารมณ์อะไรคือเหตุผล แยกแยะออกได้ระหว่างจิตใจและจิตวิญญาณครับ เราต้องแยกแยะให้ออกว่า เป็นจิตใจเป็นความรู้สึกเป็นความตั้งใจเป็นความคิดหรือเป็นแค่อารมณ์ ที่นำเราอยู่ เราจะต้องบอกได้ครับว่าอะไรนำเราอยู่ และเราต้องรู้จักที่จะยืนกรานตั้งใจที่จะปฏิเสธ สิ่งเหล่านั้น ที่อยู่บนอารมณ์และความรู้สึกที่ไม่ถูกต้อง เป็นความรู้สึกเชิงลบเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีที่มีต่อคนอื่นๆและเลือกที่จะทำตามที่พระวิญญาณทรงนำเรา และนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์หมายความถึงครับคือเราต้องหนักแน่น ในการที่เราจะไม่สั่นคลอนสั่นไหว ด้วยอารมณ์ที่ถูก ยุยง ด้วยอารมณ์ที่ถูกคนอื่นดูถูก ด้วยอารมณ์ ที่ดูเหมือนว่าเราไม่ได้รับการยอมรับ ด้วยความรู้สึก ที่ไม่ดี ความรู้สึกเชิงลบทั้งหลายทั้งปวง พี่นะครับเราต้องฝึกฝนตัวเอง ที่เราจะ มีความหนักแน่นมั่นคงครับเพื่อที่เราจะตอบสนองต่อพระวจนะของพระเจ้า ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือการควบคุมตัวเองเราต้องควบคุมตัวเอง ที่เราจะสามารถผ่านพ้นสิ่งเหล่านั้นได้ต้องมีความอดทนครับหากเรารักพระเจ้า พี่น้องครับเราต้องรู้จักจัดการกับอารมณ์ของเรานะครับ ถ้าเราพูดถึงคุณสมบัติของการเป็นผู้อาวุโสผู้สูงวัยผู้นำนั้น เราจะต้องมีการฝึกวินัยตัวเองควบคุมอารมณ์ของตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับต้องรู้จักจัดการกับอารมณ์ของเรา อารมณ์ของเรา มันจะไม่จากไปไหนนะครับ เพราะว่ามันจะคุกรุ่นอยู่อย่างนี้แต่เราจัดการกับมันได้ครับ จัดการกับมันดีกว่าที่จะปล่อยให้มันจัดการเราครับ จัดการกับมันดีกว่าที่จะให้มันกลายเป็นรากขมขื่น จัดการกับมันเสียก่อนกำราบมัน แทนที่จะให้มันกำราบเรา จัดการกับมัน ก่อนที่ มันจะกลายเป็นสิ่งต่างที่ไม่ดีออกมา พี่น้องครับ นั่นคือ ความ ไม่พึงปรารถนา และสร้างความยุ่งยากหากเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามอารมณ์ความรู้สึก ถ้ามีบางสิ่งบางอย่างที่กวนใจเรานะครับ หรือทำให้เรามีปัญหา เราก็คงต้องอธิษฐาน และขอให้พระเจ้าหยิบยกมันออกไป บางคน อาจจะช่วยเราหยิบยกไปได้พี่เลี้ยงของเรา ศิษยาภิบาล ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ อย่าให้มันฝังรากลึกในชีวิตของเรานะครับ เราจะต้องไม่เป็นคริสเตียนโยโย่ ในเวลาเดียวกันครับเราจะต้องเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณจัดการกับอารมณ์ความรู้สึก พระเจ้าทรงมีพระหัตถ์ ที่จะทรงกระทำให้เราเติบโตขึ้นครับ และทำให้เราตระหนักว่ามีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่เราจะเรียนรู้ไปจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของชีวิต เราจะต้องเรียนรู้และควบคุม ตัวเองครับและนี่คือสิ่งที่ทำให้อารมณ์ของเรานั้นจะหนักแน่นมั่นคง เราจะนิ่ง ในยามเจอมรสุม เราจะนิ่ง เมื่อมีใครพูดให้ร้ายเรา เราจะนิ่ง เมื่อเกิดความเข้าใจผิดที่มีต่อกัน เราจะนิ่ง เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่า เราถูกแทงข้างหลัง เราเจอกับการหักหลัง เราเจอกับการทรยศ เราเจอกับสิ่งที่เราไม่ชอบ นั่นครับคือสิ่งที่เราจะต้องนิ่งครับ นิ่ง และรู้เถิดว่าพระเจ้าของเราทรงควบคุมทุกอย่างอยู่ และเพื่อที่เราจะฝ่าฟันมรสุม ในการรับใช้พระเจ้าในการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ ในการนับวันเวลาที่เหลืออยู่ อย่าหนีปัญหาครับแต่ต้องต่อสู้กับปัญหาครับ ปัญหาในที่ทำงานปัญหาที่บ้าน ปัญหาที่โบสถ์ปัญหาในทุกๆที่ที่เราอยู่ แน่นอนครับ หลายครั้งเราอาจจะอยากหนีครับ และเราก็จะไม่ทำต่อเราจะท้อ พี่น้องครับ โปรดตระหนักว่า เรา ไม่สามารถทำ หรือพูดอะไรตามใจเราได้ตามอำเภอใจของเรา แต่ต้องตาม พระทัยของพระเจ้าครับ แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าทุกสิ่งในชีวิตมันพังย่อยยับ ปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมาย ไม่อยากจะพูดคุยกับใคร อยากจะไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จักหรือจำฉันได้ อยากจะให้ทุกคนทิ้งฉันไว้ อยากจะหนีออกจากบ้านหรืออยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ตามอำเภอใจของเราพี่น้องครับเราจะต้องตระหนักว่า อย่าทำ นิ่งไว้ครับ บางคนนะครับจะจบชีวิตสมรสลง ในยาม สูงวัยก็ได้ เราต้องดูแลครอบครัวของเราให้ดีครับ เราต้องทำงานรับใช้ด้วยกัน แม้ว่าเราจะมีบุคลิกภาพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงตรงกันข้ามเลย แต่เราต้องอาศัย การอยู่ด้วยกันมีความจดจ่อในศรัทธา ที่เรามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะมีสันติสุขและเราจะดำเนินในความรักต่อกันเป็นแบบอย่างที่ดีต่อกัน เราจะมีเวลาที่วิเศษ มากๆที่เราอยู่ด้วยกัน รวมทั้งการตัดสินใจ ที่เรามีร่วมกันด้วย พี่น้องครับขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาเราทั้งหลายทุกคนนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงสอนพวกข้าพระองค์ทั้งหลายให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย จะไม่เป็นคริสเตียนโยโย่และรู้จักจัดการกับอารมณ์ของพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย จัดการกับสิ่งที่เป็นอารมณ์ทางลบที่อยู่ในใจอย่างถูกต้อง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วย อย่าให้อารมณ์มันมา ทำลายชีวิตของเราอย่าให้อารมณ์ที่ไม่ดี ทำให้เราขมขื่น ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาพวกข้าพระองค์หลาย กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ
ในหมู่บ้านแห่งนั้นมีครอบครัวพ่อและลูกชาย เก็บของป่ามาขายได้กำไรแค่พอประทัง วันหนึ่งลูกชายนี้หวังดีอยากให้พ่อได้พักบ้างจึงอาสาเข้าป่าแต่เพียง ลำพัง ไม่นานเขาก็ได้เห็นมาลงทางผ่านมา เขาจึงจูงไปตามหา เจ้าของม้านั้นอยู่ไหน แต่ไม่พบแม่เรียกจนล้า เขาจึงพากลับบ้านของเขาไป เพื่อไว้ใช้ช่วยพ่อทำงาน เมื่อถึงบ้านของเขาก็รีบเล่าให้พ่อนั้นได้ฟัง ว่าวันนี้ลูกนั้นโชคดีจังพระเจ้าประทาน ลูกจะหัดขี่ม้าเข้าไปหาของให้ได้มากขึ้น พอจะได้ชื่นใจอยู่ไป นานๆวันหนึ่งเขาควบมาเพื่อจะเข้าไปเสาะหา แต่เร่งมากไปจนขา เจ้ามาพลาดท่าตกหลุม ทำให้เขาหล่นลงจากม้า เพราะไม่อาจที่จะควบคุม ช่างไม่คุ้มเลยต้องขาหัก กลับบ้านมารักษาเข้าเฝือกขาที่กำลังเจ็บหนักหมอบอกว่าต้องพักและกว่าจะหายคงอีกนาน ลูกชายบ่นกับพ่อว่าทำไมพระเจ้าไม่เข้าข้างทั้งที่ลูกตั้งใจ ทำดี ต่อมามีประกาศตามหาชายหนุ่มให้มา ฝึกเป็นทหารแกร่งกล้า เพื่อเข้ารบในสงคราม พ่อบอกว่าลูกผมตอนนี้ขาหักพักอยู่ที่บ้าน กว่าจะหายคงนานเกินไป เจ้าหนุ่มจึงรอดพ้นการฝึกฝนรบที่อยู่แสนไกลได้ยินว่ายังไม่เคยมีใครรอดตายกลับมา เจ้าหนุ่มน้อยตอนนี้บอกโชคดีพระเจ้าอวยพรมา หากหายแล้วจะได้ช่วยพ่อทำงาน ผ่านไปแล้ว3 ปีก่อนแล้ว5 ปีก่อนแล้ว ไม่มีใครได้กลับบ้านเป็นตายร้ายดีแค่ไหน คนชราอยู่เต็มหมู่บ้านแต่ไม่มีลูกคอยรับใช้ นอกจากลูกคนที่ขาหัก ในทุกเรื่องร้ายๆมักจะมีพระพรที่ซ่อนอยู่ไม่มีใครยังรู้ว่าอนาคตเป็นแบบไหน แต่จงมีความหวังความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะ ให้สิ่งเลวร้ายนั้นกลายเป็นดี สิ่งเลวร้ายตอนท้ายจะกลายเป็นดี